สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆ สวัสดีตอนเช้าวันที่หกกุมภาสองห้าหกสี่นะคะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ วันที่หกกุมภา มื้อนี้สิพามาเบิง อีกมุมหนึ่งของโรงงานเนาะค่ะเนาะ ที่ได้ปลูก ต้นบักนาวค่ะ อันนี้ต้นบักนาวค่ะ ปลูกบักนาวเอาไว้ กำลังออกดอก นี้เรียกว่าต้น อยู่บ้านเอิ้นต้นบักแข้งนะคะเด้อ แต่ว่าอยู่นี่อีก คนไทยเอิ้น มะเขือพวง มะเขือพวงค่ะ นี่ต้นมะเขือพวงนะคะ ยังไม่ออกดอกนะคะ แต่ต้นใหญ่แล้ว มีสองต้นค่ะ ต้นมะนาว ต้นมะละกอค่ะ ต้นมะละกอ นี่มะเขือพวงยังไม่ออกดอกค่ะ เดี๋ยวถ้าออกดอกออกหมากแล้วสิมาถ่ายให้เบิ่งนะคะเด้อ อันนี้ต้นมะเขือจ้ะ บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ ลมเย็นๆมะเขือค่ะ อยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะเนาะ ปลูกเองค่ะ ทะเลทรายขึ้นได้ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วค่ะ นี่ก็เก็บ เก็บลูกกินหลายครั้งแล้วค่ะ มะเขือนะคะ ก็พันธุ์มาจากบ้านเรานะคะ มาจากเมืองไทยค่ะ อันนี้ใบแมงลักนะคะ หรือว่าคนอีสานเอิ้นผักอีตู กินกับอันขนมจีนเนาะค่ะเนาะ น้ำยาปลา ใบแมงลัก ใบแมงลักอยู่ดูไบก็มีเด้อค่ะเด้อ ใบแมงลักเกิดได้ทุกที ปลูกง่ายค่ะ เห็นบ่ค่ะ ต้นมะเขือ ป่ามะเขือ ปลูกง่ายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ สวัสดีจ้า